สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูนุชในวิชาการงานอาชีพนะคะ เด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันคะเด็กๆ เรามาดูกันเลยนะคะ วันนี้นะคะที่ครูนุชจะมาสอนเด็กๆ ก็คือเรื่องอุปกรณ์ที่ใช้ในการรับประทานอาหารนะคะ เด็กๆ เด็กๆเคยสังเกตไหมคะว่าเวลาเรารับประทานอาหารนะคะ เรามีภาชนะหรืออุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ ในการรับประทานอาหาร เด็กๆเคยสังเกตไหมว่าเวลาที่เราทานอาหารนะคะบนโต๊ะของเรานะคะจะมีอะไรบ้างที่เราใช้นะคะ วันนี้เราจะได้มาเรียนรู้กันถึงเรื่องอุปกรณ์และภาชนะนะคะ ในการรับประทานอาหารนั่นเองนะคะครูนุชให้เด็กๆสังเกตดูนะคะ ในรูปภาพนี้ว่าบนโต๊ะรับประทานอาหารของเรามีอะไรบ้างเด็กๆลองสังเกตดูก่อนนะคะ
มีช้อนและส้อม
ให้เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ
ค่ะ
ว่ามีบนมีอะไรอยู่บนโต๊ะนะคะ เวลาเรารับประทานอาหารนะคะ ภาชนะต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆ นี้ล้วนมีความสำคัญนะคะ
ด้วย
ที่ที่เราจะต้องใช้แล้วเราจะต้องรู้จักนะคะ ว่าคืออะไรบ้างนะคะ
ส้อม
อ่ะเด็กๆเด็กๆพอรู้แล้วเรามาดูต่อเลยนะคะว่า ภาชนะที่ใช้ใส่อาหารนะคะ
แก้ว
เรามีอะไรบ้างนะคะ ที่ใช้ใส่อาหารเด็กๆดูนะคะ
สวัสดีครับ
เด็กๆดูเลยลูกอันแรกคืออะไรลูกจานใช่ไหมคะ
บ้าน
ต่อไปคือถ้วยชามนะคะ
จะต้องเขียนนะคะ
แล้วก็ถ้วยน้ำจิ้มหรือถ้วยน้ำพริกนั่นเองนะคะ เด็กๆให้เด็กๆสังเกตนะคะว่าสิ่งเหล่านี้ที่บ้านของเรามีใช่ไหมคะ
ครูคะ
เวลาเรารับประทานอาหารเราต้องใช้ใช่ไหมคะเด็กๆดูต่อนะคะว่าอุปกรณ์เหล่านี้เราใช้อะไรได้อีกนะคะ ต่อไปก็คือสิ่งที่เราต้องใช้คืออะไรคะ
เขียน
อุปกรณ์ที่ใช้ตักอาหารนั่นเองนะคะ เด็ก
สวัสดีครับ
ๆอุปกรณ์ที่ใช้ตักอาหารก็จะเป็นช้อนนะคะ
เขียน
ช้อนส้อมนะคะ ช้อนแล้วก็ทัพพีใช่ไหมคะ อันนี้คือรูปทัพพีนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเราจะมารู้เรียนรู้นะคะ ดูว่าอุปกรณ์เหล่านี้นะคะ เราใช้ทำอะไรนะคะอ่ะต่อไปนะคะ ภาชนะที่ใช้ใส่น้ำนะคะ ก็จะมีหลายแบบนะคะ ก็คือแก้วนั่นเองนะคะ แก้วมีหลายแบบหลายลักษณะมากเลยนะคะ เด็กๆนะคะ แต่ละแบบก็มีลักษณะแตกต่างกันไปนะคะ นี่คือภาชนะที่ใช้ใส่น้ำนั่นเองนะคะ เด็กๆ
ไปตักน้ำได้ไหม
เด็กๆดูต่อเลยนะคะ
มีหู
ต่อไปนะคะ เด็กๆ อันนี้คืออะไรคะ ใครตอบได้ ภาชนะ ภาชนะค่ะลูก ภาชนะ ภาชนะค่ะ ภาชนะ คุณถามภาชนะไม่ได้ถามอาหารนะคะ อ่า
ถามค่ะ
ไหนใครตอบจานยกมือ เด็กๆไม่ต้องตอบนะคะ ใครตอบจานยกมือ ถูกต้องค่ะ จานนะคะ เป็นภาชนะที่ใช้ ที่ใช้ใส่อาหารแห้งนั่นเองนะคะ เด็กๆสังเกตดูใช่ไหมคะว่า อาหารแห้งที่ใช้จานใส่ก็คือจำพวกข้าวใช่ไหมคะ
เขียนยัง
ข้าวผัดนะคะอันนี้ครูยกตัวอย่างมาให้ดูนะคะ
เขียนแล้วสมุดยัง
ไก่ทอดแล้วก็ปลาทูนะคะ นี่คือภาชนะที่ใช้ใส่อาหารแห้งก็คือจานนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆ อ่ะเด็กๆสังเกตดูนะคะ รูปนี้คืออะไรคะ ภาชนะที่ใช้ใส่อาหาร
ยังคะคุณครู
ชามนะคะ ถ้วยชามนั่นเองนะคะ ชามนะคะเป็นภาชนะที่ใส่อาหารประเภทน้ำนะคะ
เปียกค่ะ
ยกตัวอย่างมานะคะ เช่น อาหารที่เรารับประทานเช่นที่มีน้ำก็คือต้มยำกุ้งใช่ไหมคะ เป็นประเภทน้ำนะคะ แกงจืด ต้มจืดนะคะ แล้วก็แกงส้มนั่นเองนะคะ เด็กๆ ภาชนะนี้ก็คือชามนั่นเองที่ใช้ใส่อาหารประเภทน้ำนะคะ ต่อไปเรามาดูต่อนะคะ เด็กๆ ต่อไปนะคะ ใครตอบได้เลย อันนี้คือถ้วยใช่ไหมคะ ถ้วยถ้วยเล็กๆนั่นเองก็คือถ้วยน้ำจิ้มนะคะถ้วยใบเล็กๆก็จะเป็น
โอ้น้ำพริกค่ะ มาทันไหมคะ
ไว้ใส่น้ำพริกหรือน้ำจิ้มใช่ไหมคะ
จะได้กินคุณครูคะหนูมาทันไหมคะ
ค่ะ มาทันค่ะ
โอ้ย
เด็กเด็กๆที่เข้ามาแล้วปิดไมค์เลยนะคะ อ่ะ เด็กๆดูต่อนะคะ
ค่ะ
ภาชนะที่เป็นถ้วยนะคะ ประเภท ประเภทน้ำพริกหรือน้ำจิ้มนะคะ ก็คือไว้ใส่นะน้ำพริกหรือน้ำอ่าน้ำพริกหรือน้ำจิ้มนั่นเองก็คือถ้วยนะคะ จะเป็นใบเล็กๆใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เด็กๆมาดูต่อ ส้อมนะคะ ภาชนะนี้ก็คือส้อมนั่นเอง ส้อมใช้ทำอะไรคะเด็กๆ ช้อนกับส้อมใช้ใช้รับประทานอาหารนะคะ
ที่ปาก ใช้
ช้อนส้อมนี่ใช้รับประทานอาหารใช่ไหมคะ ไว้ตักข้าวเวลาเราทานข้าวนั่นเองนะคะ ตักอาหารเวลาเรารับประทานอาหารเราก็ใช้ช้อนกับส้อมตักข้าวและอาหารรับประทานถูกไหมคะ ไหนใครใช้ช้อนส้อมเป็นยกมือขึ้น เด็กๆต้องฝึกใช้นะคะ เพราะว่าการใช้อุปกรณ์ในการรับประทานอาหารนะคะ มีความสำคัญกับการดำรงชีวิตของเราด้วยนะคะ เวลาเราไปร่วมรับประทานอาหารกับผู้อื่นนะคะ เราจะได้รู้จัก หลักการในการใช้นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ รูปทางด้านนี้คือ อะไรคะที่ใช้ตักข้าวเนี่ย ทัพพีเด็กๆนะคะ เด็กๆรู้จักทัพพีไหม
พี่ค่ะ
และเด็กๆจะตักข้าวใส่จานนะคะ เด็กๆต้องใช้ทัพพีตักใช่ไหมคะ เด็กๆใช้ช้อนตักได้ไหมเอ่ย ไม่ได้นะคะ ต้องใช้ทัพพีตักข้าวเท่านั้นนะคะ
ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ
ตักข้าวมาใส่จานเรานะคะ อันนี้ให้เด็กๆดูให้ดีนะคะ ระหว่างช้อนส้อมกับทัพพีนะคะ การใช้งานจะแตกต่างกันนะคะ เด็กๆ อ่ะทีนี้มาดูต่อ แก้วน้ำนะคะ ก็ จะเป็นภาชนะที่ใช้ใส่น้ำดื่มนะคะ ชนิดต่างๆเลยนะคะ แก้วน้ำก็มีหลายรูปแบบ
ทำไมสมุดจัง
นะคะ ที่เราใช้ใส่ประเภทน้ำนั่นเองนะคะ
เกี่ยวกับสมุดจัง
นี่ก็จะเป็นแก้วน้ำใส่น้ำดื่ม
ครูคะเขียนยังคะ
นะคะ อันนี้ใส่นมนะคะ ใส่น้ำผลไม้แล้วก็ใส่กาแฟ
ครูคะ
อ่ะดูต่อเลยนะคะลูก
ครูคะ เขียนยังคะ
เปรี้ยวอร่อย
อ่ะทีนี้เรามาดูต่อ ว่า เราจะมีอะไรทำกันในชั่วโมงนี้นะคะอ่ะเด็กๆพร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆดูคำถามคุณครูนุชนะคะ เด็กๆไม่ต้องลอกโจทย์นะคะ เด็กๆฟังครูถามแล้วเด็กๆก็เลือกคำตอบจากรูปภาพข้างล่างนะคะ มา เติมให้ถูกต้องในแต่ละข้อ ใครเข้าใจแล้วยกมือขึ้น เดี๋ยวครูนุชจะอ่านคำถามให้ฟังนะคะ เดี๋ยวครูนุชจะอ่านคำถามให้ฟังนะคะ เด็กๆเตรียมเลือกคำตอบมานะคะคำตอบก็คือด้านล่างของรูปนั่นเอง แต่ละรูปนะคะ เด็กๆสามารถจะดูรูปแล้วก็คำตอบมาใส่ได้เลยนะคะ ข้อหนึ่ง ฟังคุณครูนุชถามนะคะว่าคำถามคืออะไร ข้อหนึ่ง
ครู
ภาชนะ ที่ใช้ตักอาหารรับประทานคือ
ช้อน
คืออะไรคะอ่ะเด็กๆเลือกเลยนะคะ
นี่
เลือกดูจากรูปภาพแล้วก็นำ นำคำข้างล่างมาใส่นั่นเลยนะคะ เด็กๆไม่ต้องลอกโจทย์นะคะ
เอาที่ตักข้าวไป ใส่ในสมุดนะคะ
ใครใส่ใครตอบ ใครตอบอันแรกจานก็ใส่คำว่าจานลงไปเลยนะคะ ใครตอบช้อนส้อมนะคะ อันนี้คือรูปช้อนส้อม เด็กๆก็เอาคำว่าช้อนส้อมมาใส่ ใครตอบทัพพีอันนี้นะคะ คือทัพพี เด็กๆก็เอาคำว่าทัพพีมาใส่ได้เลยนะคะ ใครตอบถ้วยชาม อันนี้คือถ้วยชามใช่ไหมคะ เด็กๆก็นำข้อความนี้มาใส่ หรือใครตอบแก้ว นะคะ เด็กๆเลือกได้เลยค่ะ ครูให้เวลาเด็กๆคิดนะคะ แล้วก็เขียนคำตอบลงไปที่ข้อหนึ่งเลยนะคะ ใครเสร็จแล้วยกมือขึ้น ใครรู้ใครเขียนเสร็จแล้วยกมือขึ้นลูกเขียนแค่คำตอบพอนะคะเด็กๆไม่ต้องลอกโจทย์นะ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะถ้าเสร็จแล้วครูนุชไปต่อข้อสองเลยนะคะ
เสร็จหมดแล้วค่ะ
ครูนุชไปต่อข้อสองนะคะคำถามข้อสองคือ ภาชนะที่ใช้ตักข้าวคืออะไรคะเด็กๆเมื่อกี้ครูนุชเพิ่งพูดไปอ่ะใครตอบได้เขียนเลย ดูจากรูปแล้ว
ค่ะพี่ค่ะ
อ่ะเด็กๆเลือกเลยค่ะอันไหนจานช้อนส้อมทัพพีถ้วยชามหรือแก้วเลือกได้เลยค่ะ
อ๋อจ้า
ตรงนี้สวยอีกบน
ชามชามชามค่ะชาม
อันที่
ภาชนะที่ใช้ใส่น้ำ
อันที่สาม
เด็กๆลอกแต่คำตอบไปนะคะเด็กๆไม่ต้องเขียนโจทย์นะคะ
คือ
เด็กๆเอาคำตอบ
เสร็จแล้ว
ข้างล่างใต้รูปภาพสีแดงนี้มาใส่อย่างเดียวพอนะคะเด็กๆไม่ต้องลอกโจทย์ ต่อไปข้อสามนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ฟังคำถามนะคะ เด็กๆฟังคำถามจากคุณครูนะว่าข้อสามถามว่าอะไร ภาชนะที่ใช้ใส่น้ำดื่มคืออะไรคะเด็กๆ
สี่ก็คือจาน
ใส่น้ำดื่มนะคะใส่น้ำดื่มคืออะไร
จาน เสร็จแล้ว แก้วน้ำค่ะ
อ่าเด็กๆเขียนเลยค่ะเขียนคำตอบไปเลยนะคะว่าคืออะไร
เสร็จทุกข้อแล้วค่ะแล้วค่ะ
ช้อนจ้า
ใช้ใส่อ่าง
ข้อนี้ง่ายใช่ไหมคะเด็กๆงั้นเราไปต่อข้อสี่กันเลยนะคะ
เสร็จทุกข้อแล้วค่ะ
ข้อสี่
เป็น
ภาชนะที่ใช้ใส่อาหารประเภทน้ำคืออะไรคะ ใส่อาหารนะคะ
ก็บอกเลยค่ะหนูไม่ทันค่ะ
ใส่อาหารที่มีน้ำประเภทน้ำนั่นเองคืออะไร
ลุงก็บอกหน่อย
ทอทหาร
คืออะไรคะที่ใส่อาหารที่มีน้ำอยู่ในถ้วยเรียกว่าอะไร
ช่วยชามค่ะ
อ๋อถูกต้องค่ะเด็กๆเขียนไปเลย
ครูคะหนูเสร็จหมดแล้วค่ะ
ข้อสี่นะคะตอนนี้ครูนุชกำลังอ่านโจทย์อยู่ที่ข้อสี่นะคะ
เสร็จ น้องครับ
อ่ะ
น้องเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะงั้นไปต่อข้อห้าเลยนะคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆต่อไปข้อห้า ภาชนะที่ใช้ใส่อาหารแห้ง ง่ายใช่ไหมคะเด็กๆอ่ะเขียนลงไปเลยคืออะไร
อ่ะ
เสร็จหมดแล้วค่ะเสร็จหมด
ภาชนะที่ใช้ใส่อาหารแห้ง
ได้
อ่ะ
ค่ะ เสร็จทุกข้อแล้ว
เดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันนะคะเด็กๆอ่ะดูคำตอบว่าเด็กๆทำถูกไหม เฉลยนะคะ เด็กๆมาดูครูนุชเฉลยให้แล้วนะคะ ข้อหนึ่ง ภาชนะที่ใช้ตักอาหารรับประทานคือ คืออะไรเด็กๆตอบให้ครูฟังเลยได้เลยค่ะเด็กๆ
ช้อนส้อมครับ
เก่งมากค่ะ เด็กๆเขียนคำว่าช้อนส้อมไปเลยนะคะ ที่ข้อหนึ่งนะคะ
ด้วยชาม
ต่อไปข้อสอง ภาชนะที่ใช้ตักข้าวคืออะไรคะเด็กๆ
ค่ะ
คืออะไรลูก เก่งมากค่ะ ทัพพีนั่นเองนะคะ เด็กๆเขียนคำว่าทัพพีลงไปอย่างเดียวนะคะ ตัวสีแดง ต่อไปข้อสามนะคะ เด็กๆสามารถดูคำตอบจากคุณครูนุชได้เลยนะคะ
แ
ข้อสามภาชนะที่ใช้ใส่น้ำดื่มคืออะไรคะเด็กๆเก่งมาก
ก้ว แก้วค่ะ
ต่อไปข้อสี่
กันไปล้นๆเลย
ภาชนะที่ใช้ใส่อาหารประเภทน้ำคืออะไรคะ
ถ้วยชาม
ถ้วยชามเก่งมาก
ถ้วยชาม
ถ้วยชามนั่นเองนะคะ
กอยโบแก้ว
ต่อไปข้อห้า
สี่แล้ว
ข้อสุดท้าย
จา
ภาชนะที่ใช้ใช้ใส่อาหารแห้งคืออะไรคะเด็กๆ
น จานค่ะ
จานนั่นเองนะคะ ไหนใครตอบถูกทั้งหมดห้าข้อเลยคะยกมือขึ้น
จาน มีเสียง นั่ง
หนูค่ะ
ใครถูกหมดเลย
ยกมือพี่ดูครับ
พวิดที่เกียจ
ค่ะ เด็กๆทุกคนวันนี้นะคะ ครูนุชก็
อะไรอ่ะ
ชื่นชมนะคะ เด็กๆสามารถร่วมกิจกรรมนะคะ ในชั่วโมงครูนุชนะคะ ให้ความร่วมมือได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เดี๋ยวหมดชั่วโมงนี้นะคะ
ตอบคุณครูบ้าง
เด็กๆอ่าส่งงานคุณครูประจำชั้นด้วยนะคะ ครูเน้นย้ำหน่อยนะคะ ให้เด็กๆเขียนหนังสือให้เรียบร้อยให้ถูกต้องให้สวยงามด้วยนะคะ
ตึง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 
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูนุชก็ขอฝาก
สวัสดีค่ะ
ยกมือว่า
นะคะ เรื่องการ
หนูเรียน
ใช้อุปกรณ์ในการรับประทานอาหารไว้ให้เด็กๆนะคะ ไว้ด้วยนะคะ เด็กๆจะได้รู้จักอุปกรณ์ภาชนะ
อื
นะคะ ว่าคืออะไรไว้ใช้อะไรนะคะ
ม
ไว้ ไว้ใช้ในการรับประทานอาหารได้อย่างถูกวิธีนะคะ
ค่ะ
เด็กๆสำหรับวันนี้ครูนุชนะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ เด็กๆ ไว้ชั่วโมงหน้าพบกันใหม่นะคะ
ว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เรียนจบแล้วใช่ไหมแม่เสร็จแล้วใช่ปะ
มาเลยค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่าแล้วถ่ายรูปงาน
เก็บไว้
เรา
แล้ว
เนี่ย วิ่ง วิ่งไปเลย
น้อย
ครูขา
ว้าว